สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นประเด็น
รายการที่จะเจาะทุกประเด็นเคลียร์ทุกปัญหาของผู้บริโภคครับ วันนี้เข้าใจว่ามีเรื่องปัญหาครอบครัวมานำเสนอใช่ไหมครับคุณดารัตน์
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เป็นประเด็นเรื่องครอบครัวเลยค่ะ ก็คือการจ้างคน มาที่บ้านเรานะคะเพื่อมาดูแลเด็กดูแลคนชราที่บ้าน
ครับ
ทีนี้มันจะมี2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะท่านรองคะที่ผู้บริโภคได้รับผลกระทบ
อืม
หนึ่งก็คือส่งคนมาดูแล เด็กที่บ้าน
ครับ
นะคะ เด็กเล็กๆเนี่ยค่ะ ส่งคนมาแล้วก็หายไปมาแค่2-3 วันแล้วหายตัวไปไม่มาอีกเราก็ติดต่อบริษัทว่าเอาคุณส่งคนอื่นมาแทน
อืม อ๋อสัญญามี
สัญญามีทำสัญญากันเรียบร้อย
ครับ
สัญญาว่าจ้างกันเรียบร้อย ปรากฏว่าไม่ส่งคนมา
อืม
หรือว่าทอดเวลาไปอีกสักพักหนึ่งกว่าจะส่งคนมาซึ่งเราก็ได้รับความเสียหาย
อ๋อ
แล้วก็มีประเด็นที่เป็นข่าวนะคะ ก็คือส่งคนมาดูแลเด็กดูแลคนชราที่บ้าน แล้วปรากฏว่าผ่านไป2 เดือนขโมยของที่บ้าน แล้วหนีหายไปเลย
อืม โอ้
แล้วติดต่อบริษัทบริษัทก็ไม่ยอมรับผิดชอบค่ะ
อ๋อ ปฏิเสธซะงั้น
ปฏิเสธไม่ยอมรับผิดชอบค่ะ
อ๋อ แบบนี้ก็เป็นประเด็นสิครับ
ใช่ค่ะ ปัญหาเหล่านี้ท่านรองมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ครับผมข้อแนะนำสำหรับผู้บริโภคที่มีความจำเป็นต้องจ้างแม่บ้านนะมาดูเด็กคนชราคนป่วยคนพิการนะที่ต้องไปจ้างมาอยู่ในบ้านนะครับ
ค่ะ ที่บ้านเรา
เรื่องนี้ก็มีเรื่องร้องเรียนมาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอยู่
เรื่อยๆ
เรื่อยๆแล้วก็ในช่วง
ใช่
สัก5 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ถือว่า เป็นธุรกิจที่กำลังบูมนะครับ
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็มีปัญหาเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนมาอยู่นะครับทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาออกประกาศควบคุมนะครับ
ค่ะ
นะว่าธุรกิจนะผู้ประกอบธุรกิจที่จะดำเนินการแบบนี้ในลักษณะนี้ก็คือจัดหาคนมาดูแลผู้ป่วยหรือคนเด็กคนชราอะไรที่บ้านเนี่ยต้องจัดทำมาตรฐานสัญญาขึ้นมาควบคุมสัญญาขึ้นมานะครับจะต้องมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับชื่อผู้ประกอบการนะที่อยู่ผู้ประกอบการนะครับชื่อที่อยู่ของผู้บริโภคหรือผู้ที่จ้างผู้ว่าจ้างสถานที่ที่จะไปพัก
ลักษณะนี้นะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ คนที่จะส่งไป
อืมค่ะ
นะครับคนที่จะส่งไปเนี่ยต้องมีรายการมีบัตรประชาชนนะถ้าเป็นคนต่างด้าวก็ต้องมีพาสปอร์ตมี
ต้องยืนยันตัวตนได้
ยืนยันตัวตนได้ครับและที่สำคัญ
ค่ะ
ต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรม
อืมค่ะ
นะครับต้องมีราย
สำคัญมาก
ละเอียดพวกนี้แนบท้ายสัญญา
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ เป็นการควบคุมสัญญาว่าเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเราสามารถตรวจสอบได้
ค่ะ
นะครับ กรณีแรกขออนุญาตยกประเด็นแรกนะครับกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
ส่งมาแล้วปรากฏว่า อยู่3 วัน 5 วัน
ค่ะ
อาจจะไม่พอใจนายจ้างหรืออาจจะอยู่แล้วไม่สบายใจก็อาจจะลา
ไปเลย
หรือออกไป
ค่ะ
นะครับ ผู้เป็น ผู้ประกอบการก็ต้องดำเนินการตามสัญญาคือจัดหาคน
ต้องรับผิดชอบตามสัญญา
ต้องรับผิดชอบจัดหาคนมาภายใน3
นะคะค่ะ
วันนะครับในประกาศควบคุมสัญญาเนี่ยบอกว่าต้อง3 วัน
3 วันต้องมีคนมาแทนแล้วนะคะค่ะ
แล้วต้องมีคนมาแทนครับนะ ถ้ากรณีที่ไม่มาแทน ก็ถือว่าผิดสัญญาผิดสัญญาก็ต้องคืนเงินครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะคืนเงินก็ต้องคืนเงินมัดจำถ้ามีนะวางมัดจำหรือ ค่าจ้าง ที่
ผู้บริโภคจ่ายไป
พวกจ่ายไปซึ่งก็ คำนวณจากอัตราค่าจ้างที่ยังเหลืออยู่
โอเค
สมมุติว่า1 เดือนเขาอยู่3 วันอยู่5 วัน
ค่ะ
นะก็รวมแล้วอยู่อาจจะอยู่สัก1 อาทิตย์
ค่ะ
ที่เหลืออีก3 อาทิตย์ต่อ1 เดือนยังไม่ได้ก็ต้องคืนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะครับ
ต้องคืนมา ค่ะ ค่ะ
สำหรับประเด็นที่
ค่ะ
2กรณีที่
ค่ะ
นะส่งพนักงานส่งแม่บ้านมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ลักทรัพย์
อืม
นะครับขโมยทรัพย์ไป นะอันนี้ก็มีประเด็นเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับมีเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนมาที่สคบเหมือนกันแล้วก็
ค่ะเพราะความที่อยู่ในบ้านเราเนาะมันมีทรัพย์สินล่อตาล่อใจค่ะ
ใช่ครับนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้อันที่หนึ่งเราก็ต้องดำเนินคดีกับแม่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลักฐานเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าต้องมีเอกสารว่าผู้ที่เป็นมาเป็นแม่บ้านเนี่ย มีบัตรประจำตัวประชาชนตรวจประวัตินะครับแล้วก็ มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสำเนาบัตรประชาชนพวกนี้ก็สามารถที่จะไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนต่อตำรวจเพื่อดำเนินคดี
ค่ะ อันนี้เป็นคดีอาญาต้องแจ้งความคดีอาญาก่อนเลย
เป็นคดีอาญา นะครับในขณะเดียวกันผู้ประกอบการ
ต้องรับผิดชอบไหมคะ
ก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับอันนี้จะมาเขียนข้อสัญญายกเว้นไม่ได้นะครับ
ค่ะ ถ้าเขียนไว้ก็ไม่มีผลไหม
ถ้าไม่มีผลถ้ากรณีที่สำคัญที่สุดก็คือถ้ากรณีไม่ตรวจประวัติอาชญากรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ หวังไว้ว่า เคสที่เป็นอุทาหรณ์นี้เป็นตัวอย่างที่มาร้องทุกข์ร้องเรียนเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคที่เข้าไปทำสัญญาในลักษณะนี้อีกครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปต่อไปเราสองคนจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมโปรดติดตามต่อนะคะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ